เปิดโฉมสามดาราสาวสวยระดับซุปตาร์แต่ถูกทักทั้งปีผอมเกินไป ขึ้นชื่อว่าดาราก็ต่างพากันดูแลตัวเองทั้งรูปร่างและหน้าตาอย่างแน่นอน ดูแลทั้งเรื่องการออกกำลังกาย อาหารการกิน แต่บางคนก็ถูกชาวเน็ตทักมาตลอดว่าผอมเกินไป ต่างเป็นห่วงสุขภาพสุดๆ อย่างเช่นแต้ว-ณฐพร เตมีรักษ์ ที่เธอก็บอกว่าเห็นรูปร่างแบบนี้ก็ออกกำลังกายและสุขภาพดีมากๆอีกด้วย คนที่สองคือ แอร์-ภัณฑิลา ฟูกลิ่น สาวสวยไซส์มินิที่อยู่ในวงการบันเทิงมานานก็ตัวเล็กหุ่นปังขึ้นเรื่อยๆ คนที่สามคือ ใหม่-ดาวิกา โฮเน่ นางเอกชื่อดังที่ไม่ว่าจะอยู่ในลุคไหนก็ทำแฟนคลับอ้าปากค้าง ตกใจทั้งความสวยและหุ่นสุดแสนเพรียวของเธอ แต่ก็โดนกล่าวหาว่าเป็นโรคคลั่งผอม เธอเผยแค่ผอมมากไม่ได้คลั่ง ฝากถึงชาวเน็ตด้วยว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่เรารณรงค์ในเรื่อง Real Size Healthy ความสวยไม่จำกัดรูปแบบ และการบูลลี่ไม่ควรเกิดขึ้นแล้วค่ะ